อ่านได้หลายอย่างนะแล้วแต่ว่าชอบอ่านแบบไหนปกรกปกละกาปุกลุกปกลอปกลุก ปกลก แล้วแต่ชอบไหนก็อ่านได้เลยฮะ
เฮ้ย เฮ้ยตักอีก
ไปอยู่นี่นะ
จะรอเพื่อนเล่นจบเลยเดี๋ยวจะได้เล่นต่อ
ไปยิง Phoenix หลังนะสไปดอกนี่นะ
โอ้ยโอ้โหทีมมันออกมาข้างหน้าไม่ช่วยกูเลย
ไม่เห็นตรงนี้บัง
E F U L L S P E E D
One enemy remaining.
เฮ้ยศัตรูใช้อดโอเค
โอ้ยหัวแตก
ตัวแตกไป
กูวิ่งมากันให้ทีมเลยเนี่ย
โอดินดอกหน้ากูเลย
สวัสดีไอ้ไม้เทนนิสแบบปกกระดกก็ได้ครับได้แล้วแต่เลยว่าแบบอยากจะอ่านแบบไหนนะอ่านได้หมดเลยขอแค่ห้ามเติมสอเสือเติมสอเสือนี่ขออนุญาตแบบคิดลบใส่เลยนะ
ทำไมป
สกปรก
กรกแล้วก็เติม S ด้วยเหรอปกรก
เออ ไม่ถ้ามีสอเสือไปมันอาจจะอ่านมันจะมีบางคนชอบอ่านว่าสกปรกไง
อ๋อ
เออ มันเป็นปกรกอ่ะ
ไม่เคยคิดในมุมนั้นมาก่อน
มันก็มีแต่
ไม่เคยคิดในมุมนั้นมาเลย
คนแย่ๆถึงจะคิดอะไรอย่างนั้นนะคนดีๆเขาอ่านปกติ
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ้าเราไม่มีใครเอเลย
แย่พรุ่งนี้ หยุดอำนอน
เหมือนจะ เหมือนจะมีเหมือนจะมี
เปื่อยอยู่บ้าน
สโมกมาอยู่
อ๋อน่าจะแบบว่าปากแดงเชียวไปจะไปจูบกันไม่ใช่ผมทาลิปมันไงผมทาลิปมันนะ
โอ้โหนะ
พี่กินอะไรตอนนี้ไม่ได้กินอะไรครับตอนนี้นั่งเฉยๆ
อุ้ย ดูดิน
ตอนนี้นั่ง live stream
จะเฉียดหน้าไปหน่อยนึง
ระวังเข้าประตู
ถ้าดูจะดูแบบไม่ delay สามารถเข้าไปดูในไอ้นี่ได้นะครับ ใน live stream ได้อุ้ย แล้วไอ้บอร์ดข้างหลังทำไมมันไปหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ เมื่อวานผมไปนี่มาเมื่อวานผมไปแข่งร้องเพลงมาผมก็เลยต้องแบบแต่งหน้าแต่งตัวแต่งผมนิดนึงอะไรอย่างนี้
สอง เอ๊ะสองตัว
โอ้ย
โอ้หลัง หลังโอ้
เออแต่งตัวมาแต่ถ้าปกติก็จะไม่ได้เปิดจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
โอ้โห เกี่ยวเลยเหรอ ซ้าย
วันอาทิตย์หน้าวันเสาร์มีแข่งร้องเพลงนะฮะตามไปเชียร์กันได้นะ อันนี้ต้องพูดเบาๆนะฮะเดี๋ยวเพื่อนเสียสมาธินะเพราะเล่นด้วยกันนี่ไม่มีพูดเบาไงนะ
โอ้แหกปาก
อันนี้พู
แหกปากกันทั้งตี้
ดเบาๆก่อนพูดเบาๆก่อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเสียสมาธิให้แม่งรีบๆจบจะได้ไปเล่นด้วยสักที
อยากรีบเหมือนกันแต่เหมือนศัตรูจะยื้อหน่อย
โอ้ย
8-2ละตึงๆไป
ฝั่งเราสี่คนเลย
ๆฝั่งเราสี่แล้วต่อให้เขาหนึ่ง
เออเกิน ใครหลุดไป
เออ มันออก
ไอ้เฟิร์
อ๋อ ตอนเช้า
เออ
โอพีคุณมาก
อ๋อตอนเช้าเนี่ยเหรอกินอะไรไปพี่กินข้าวกับ
ไม่แชมเบอร์แชมเบอร์มีโอพีอยู่แล้ว
ไก่ทอดกะเพราครับ
สวยพี่พุทธ
ไก่ทอดผัดกะเพรา
เสียงตีน
สวยโป้ครบมาก
มูนะโมท่องนะโมมันโก้จริงดูแบบไม่
คมกว่า
delay หรือว่าไปพูดคุยกันใน YouTube ก็ได้นะครับถ้าพูดคุยกันใน YouTube ก็จะไม่ delay นะ
โอ้ 144ปะโท
ใช่ใช่
แล้วอันนี้อะไร
เฮ้ยเอา ตั้งใจตั้งใจ สวย
ถอนเงินไม่ได้ครับ ช่วยด้วย
1-2ไปชิวๆ
แอดลม
อี
Going up
มันตั้งอีนะมันตั้งอีนะ
อ้าวตั้งเอเหรอ
เอา เท่เลย
เออวะไม่ได้ยินนี่วะ กลัวไปโดนยิง
ยืน A
ระวัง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 มิดระวังมิด
ปัง
ระวังตัวตอนนี้ อืมรอ
โอ้ยสวย
เอ้ยได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องเอ้ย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 
เฮ้ยเอาอีกตัวนึง
ulti ไหม ulti ไหม ulti ไหม ulti เอ้ย come on let's go ตามตามตามไม่งั้นมันมาแทงนะมันมาแทงนะ
มาพีค
เฮ้ยมันแฟดแฟดแฟดเอ้ยเอ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้ตามไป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 ระเบิดแล้วไม่ต้องปล่อยมันตายไป
ยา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 ย
ซุ่ม
ดีนะมันไม่บอกมันพีคยิงตัว
โอพีพี
โอ้พีโป้
แต่ว่า
เอชิ
กูไม่เล่นไง
วาราชิมัสตาโอโกเรโกโกชิวาราชิมัสตาโอโกเรโกโกชิ
เฮ้ย
วาราชิมัสตาโกโกเรโกโกชิ
กู ไม่มีตังค์ซื้อเกราะแบบนี้
อากาเนะโอเซคุ
เอาเหรอ
วาทาชิวัสตะ
อ๋อ
โป้ขอปืนหน่อยโป้ขอปืนหน่อย
เราไม่เป็นเราโง่ไป
โป้ขอปืนหน่อยผมครับ
ทีมหากิน
เราไม่เป็นเราไม่เป็น
<laughs>
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่ใครๆก็ลองผิด
ไอ้กูโกวาโกวาอะไรเนี่ย
โกโก โกโกวากิกิจิซึมิระ
มามามาเอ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 
โกโกวา
เชื่อ
จริงๆก็ว่าจะเข้าไปดูใน YouTube แต่ค่ะแต่เพื่อนบอกว่าจะมาไลฟ์ในเรียวก็เลยรอเพื่อนอ๋อ
ไอโป้โป้ระวังตาระวังตาบอด
แล้วไม่รู้จะโดนบิดหรือเปล่าลองดูค่ะ หลบเข้าไปแล้ว
ระวังหน้ามึงมีโอ้โห
Going up
ไม่ใช่หน้ามึงด้วยหรอพี่โบ๊ท
โหไปยิงกันไหมที่อุ้ยก็เท่เกินเจ๊แต่เท่เกิน ขอไม่ให้โดนบิดนะคะจะได้นั่งไลฟ์กับเพื่อน ว่าโอ้ใช่ เฮ้ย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 
โอ้โหโอดิน
มีฟินิกมีฟินิกอีกตัวนึง
เวอร์เวอร์เฮ้ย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 เวอร์เวอร์เวอร์
ระวังระวังแชมเบอร์ระวังแชมเบอร์ออฟ
มันออกมายิงนะออกมายิงนะอีไหมอีไหมอีไหมปาไปตรงที่แชมเบอร์อยู่
เป็นอีกโลโลมาก
เล่นทีมคุกเล่นทีมคุก Let him cook let him cook
โดนพกนัดเดียวก็ตายโดนขาโดนแขน
เฮ้ยเอ๊ะไป
ฮิวแล้วมั้งฟินิกฮิวแล้วมั้ง
โดนเฉียด ถ้ามันไม่อยู่
เฮ้ยเนี่ยใช่ป่ะอยู่ข้างหลังกล่องเมื่อกี้แบบแบบ
อุ้ย 19 19ตั้ง19นัดโอ้มันไปฮิวละ
ฮิวแล้วฮิวแล้วมันฮิวแล้ว
รอไหมรอไหมรอไหมระเบิดอยู่ไหนมันเอาระเบิดด้วยเปล่ามันไปบีเปล่า
ขอหายใจมัน
แป้นพิมพ์แย่ ชอบเป็นคำเองไม่เป็นไรค่ะค่อยๆค่อยๆตั้งสมาธิพิมพ์นะ เอ้ยเอ็ด
โว้โว้
เจ็ดเคเอ็ดครั้งแรก่
ไม่น่าเชื อ
เอ็ดครั้งแรกในชีวิตโอ้ย
ไม่น่าเชื่อ เกิน
อย่าชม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 
เดี๋ยว
โอ้โหเอเฉยเอเฉยตึงๆแล้วว่ะ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยอย่าชมอย่าชม ยิงไม่ได้แล้วเนี่ย
เวอร์เวอร์
ยิงไม่ได้แล้วหลังจากนี้ยิงไม่ได้ละยิงไม่โดนละ
อาจจะโดนเลยอาจจะโดนนะต้องลองต้องลองต้องลอง
กาก
โอโกเรกุเซรุวาราชิวาสตาโอโกเรกุเกสึอะไรเนี่ย
เราจะมีคำว่าวาตาชิวัสตะที่แปลว่าฉันเป็นดาวอะวาตาชิวัสตะ
ทำไมต้องเป็นดาว
มันก็เป็นแบบเป็นดาวไงแบบว่าดาวเด่นอะไรเงี้ย
ดาวซินโดรม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เคยเป็นพระอาทิตย์แล้วคนด่า
<laughs> มันร้อนเกิน
คือเป็นพระอาทิตย์ร้อนๆครับมันก็เลยมาเป็นดาวแทน
ไม่คนที่เป็นพระอาทิตย์มีแค่เทนโดคนเดียวเว้ยคนอื่นเป็นไม่ได้
ฮอตเกินโอ้ยนี่ไงล่ะ
นี่เลย
อืม
ทำไมนายถึงมีเข็มขัดของอะไรนะคาบุโตะล่ะเขาเลยโง่ๆเมื่อถามไปถามว่าทำไมพระอาทิตย์ถึงส่องแสง
ครับ นะครับ
เอ้ยทีมทำไมยืนตรงนี้อะทีม
เรียบร้อยนิ่งไปแล้ว
โหลโหลโหล มาแล้วมาแล้วไม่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 พ่อ
ทีมไปพี่ โบ๊ทหลัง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 
นี่ก็จะนิ่งซะแล้วอ๋อ
พ่อเรียกเมื่อกี้
จัดได้ครบๆเข้าหัวตอนนัด
พี่หลังพี่หลัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนึ่งสองสาม
เอามีดแทงเลยวะเอามีดแทงเลยวะ
ช่วยผมยิงหน่อยพี่ผมยิงหน่อยโอเคผมครับ
ไม้ตวงข้างหลังแฝงหนึ่ง
โอ้ย เฮ้ยอยู่ข้างบน
ได้ยินเสียงแบบ
พี่โบ๊ท วิ่งไปวิ่งไป
Shadow Traveling
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นข้างอ่ะข้างขวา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 เออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วค่อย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 พีขึ้นไปค่อยค่อยพีขึ้นไป
นะโม นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาบาหุงมุมะตะปะคะปัง
มันอยู่เนี่ยพี่ เอ้ยมีแฟงนะ
มองบนมองบนไว้มองบนไว้
กะลา
<laughs> บนลงมาทำไม อยู่สูงก็ดีอยู่แล้ว
หลังหลังหลังแฟงตัวหนึ่ง
เรียบร้อย ข้างในหนึ่งข้างนอกหนึ่ง Let him cook let him cook
มันวิ่งอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงม้าพี่อยู่ตรงม้า
เย็ดเค
สวยผม
Let him cook
ระเบิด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 
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วล่ะวิ่งวิ่งไปหาแชมเบอร์วิ่งไปฆ่าแชมเบอร์
ไม่ทัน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 
แชมเบอร์ออกมาดิแชมเบอร์
ไม้ออก
แชมเบอร์ออกมาเร็ว
ไม้ออกออกแล้วกูจะแดก
skin สวยนะพี่ skin สวยนะ
ออกแล้วกูจะแดกเชมเบอร์ไม่ออก
เอามันดักมันน่าจะดักอยู่แถวนี้
ไม่ดักมันหนีเพิ่มมันไม่ดักมันหนีเลย <laughs> save เลย เฮ้ยเร่งมือหน่อยดิได้จบได้เล่นมั่งรู้
โอ้ยดาบกูทองแล้วว่ะ
ดาบทวงดาบทวง
อยาก อยากจบอยู่เหมือนกัน
ดาบทวงดาบทวง มีดาบทวงไง
อยากออกท่อแต่พ่อไม่อนุญาต
เย้ยอย่าออกเลยท่อรำคาญ
อะไรวะเดดบายเหรอ
อืม
อ๋อกูรู้แล้วเหี้ยว่าทำไมกูสมุกเอียนไม่ได้ซื้อมาอันเดียวนี่หว่า
ยังไม่ได้ฟังเสียงไลฟ์ตัวเอง กี่วันเดือนป
น้ำจริงชื่อบุญหัวด้วีย
ผ่านบ้านชีวิต
หลังเข้าหลังเข้า
หลากหลาย
โอ้ระวังระวังแชมเบอร์ฝั่งนี้นะ
ตอกทอนซ้ำๆคงคงซ้ำซ้ำวนวน
หลังหลัง
อุ้ย
เกลือ
โอ้โห แม่งพีคมา
เหตุนี้ไม่พ้นไม่หลงทาง
โอ้โห
ทางเก่าซ้ำซ้ำ
โดนยับยับเลยโว้ย
เราไม่มีกันแฟง
เหมือนเดิมเดิม สี่ห้า
4-5ครับ ปกติ
สี่ห้าตึงๆเลย
อุ้ยเชี่ยโดนดันไม่ได้แยกไม่พอ
จากเช้าจนค่ำยังอีกวันมาติดสโมกไอ้
เข้าบีไหมล่ะ เดี๋ยวเข้าบี
ดู ดูไอ้คู่รักสองคนนั่นสิไอ้เหี้ยใครตารางอ่ะ
ไวเปอร์
เข้าเอง่ายกว่าแต่ว่า เฮียเข้ามาก็โดนเนี่ย โดนหัว
โอ้แชมเบอร์มันรู้อะว่ากูมาเนี่ย
Enemy mid
เข้าเอเลยเข้าเอเลย เดี๋ยวกูสมุกให้ ตะครูตะครู
ไวเปอร์ไม่ smoke เว้ย
เอ้าเฮียติด
ติด ติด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 ติ
อุ้ย
ดเสียงเท้าดังมากเสียง
อุ้ย
สวยโป้คม
เท้าดังมาก อุ้ย33
โอ้
โอ้โห
พอมันสโมกลงระวังนะ แสบตูดเลยนะ ระวังหลังด้วยนะ Come on let's go
ข้างหน้ามี
ถ้าอาร์มอะเต็มเลย
ข้างหลังมีเมื่อกี้โหลดอยู่
เฮ้ย
ลากกระสุนไม่ตามลากมือไม่ตามไอ้เหี้ย
มึงไม่ไปตามสุน สุนทรพีสุนทรพจน์สุนทรโคง
ไปเข้ามาแล้วอามเออสวย
เฮ้ย
เฮ้ยได้สองว่า
แล้วก็ตุ้ม
โคโค่ครัน
ตูม
โกโก้ขัน
สองตาอีกสามตาดิต้องชนะด้วยรู้ๆ
อืม
ไปเอง
เรียบอยู่ ยังไม่เคยสเปซเลย
อีกตัวเดียวก็ ดาบขายเป็นสีชาติแล้ว
หลอกดาบกูก็สีทองอยู่แล้วนะ
มัน25ตัวมันจะติดจรัสกว่านี้เลย
เหรอ24ก็เจอจรัสแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย
จริง
เออ
โอ้ย
สวยโอ้คม
ไอ้เหี้ยปืนโผล่ ปืนมันโผล่
เข้า YouTube อีกรหัสขึ้นตัวเองกำลังไลฟ์ โอ้อะไรวะนะ
อืม
ใครมาตัดต่อคลิปเบ็ดกู
ระวังแชมเบอร์โอพี
โอ้ยชิบหายปาไฟผิด
แมงเอ่ย
ระวังบอดนะระวังบอดนะหลบนะหลบนะหลบนะ
หลัง หลัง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 
พี่บดพี่บดพี่บดหลัง
Last player standing.
แพทแพทแพท
โอ้ย170บางครั้งกูก็สงสัยนะว่าทำไมไม่ใช่ปืนที่แพงกว่านี้ ไม่ได้อันติแล้วมีคำไม่มีอันติ ยังไง ตาเอ
ถ้าไปบีจะเจอออฟ
มีอันติอ่ะ
มีกลาง มีกลางอยู่ปกตินะ ตรงกลางมันมีคนอยู่แล้ว อืม
ไอ้เฮียเนี่ยสเปกเตอร์
<laughs> สวย ข้างหลังงาม
อ๋อ ไม่เห็น
แชมเบอร์อยู่ไหนมีใครรู้ไหม
น่ารู้ละ ยิงไม่โดนเฉยเหี้ย
โอ้สวย
อุ้ย อุ้ย
อยู่บนอยู่บนอยู่บนบนนี้ล็อกเตอร์
โอ้โห เดี๋ยว โดนทีม easy แน่จบเกมโดนทีม easy แน่
โอ้ยได้ยังกล้าพิมพ์54ก็โอเคอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูกดรายงานใครนะ <laughs> กดรายงานพี่โบ รายงานอีกรอบ
<laughs>
ยังไม่ได้กดยืนยันยังไม่ได้กดยืนยันยังไม่ได้กดยืนยัน
เยอะ โอ้ บอกสัตว์ระวังนะโป้เหลี่ยมเดิมอะ
ยิงมาเป็นไงล่ะ
ไม่ตีละ
<laughs>
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยมึงหลังแป้ง
วงการบันเทิง
โอ้
วงการบันเทิงอะเนาะ
โอ้โห ระวังออฟนะ เออ
เออยิงไม่ตายเฉย
เออยังไม่ตายงง
โคตรเหี้ยนี่แม่ง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเน็ตปิง
จัดไปได้ 114
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โดดติ่ง
เออ
สูเตะเลย
ไอโยโรโกเต
อ่ามันแป้งไงเหี้ย
ไอตาโยตาเม
อืม
ไอโยโรโกเต มาชินาโอตาเม
อืม
โกโรโกโรโรเมเซ ลองไงวะเปิดเนื้อก่อน
ไอ้เหี้ยยากจัด
ไม่อยากไปแฟงเลยอ่ะไม่ได้ทำโมกให้เพื่อนเนี่ย
แล้วเข้าบีปะล่ะเนี่ยเข้าทางนั้นอะเข้าทางนั้นอะ
ไอโยโรโกเต
ระวังนะระวังตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
อืม
เพลงมันชื่ออะไรวะ อืม ภาษาญี่ปุ่นล้วนด้วยจะเปิดไงเนี่ย
ระวังออฟระวังออฟ
โคโรเมเซโรโกโรเมเซ
ออฟอยู่นี่
ไง เปิดดูเนื้อว่าง
นี่อยู่ไหนใครเห็นฟีนิกซ์ปะ
ฟินิกอยู่เอ
กูมี ulti กูมี ulti กูมี ulti
ระวังระวังฟินิกมาจากบ้านเราอะ
สวยอ่ะผมอ่ะ
โอ้ยหูฟังไม่ไหวแล้ว
กูลงไปวางนะกูลงไปวางนะกูลงไปวางนะ
เอาบีไปลง เออไปเลยรอเพื่อนไป
น้ำเช็คตรงกลางนี้ก่อน
ไม่ทันแล้ว วางแล้ว ตรงไหนตรงไหน
บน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  พี่โบ๊ทโดนบนใช่ไหม
บนบนในห้องที่เราออกมา
อามต้องดูฝั่งนี้นะ โอเคมาฝั่งนี้มัน สวยผม มา
Next
ออก
ขอดูฟังอยู่ด้วย
ออปเปเรตา
เมื่อกี้เจ็ดก็ถือออกโอ้โหไม่ฟังเยอะจัง
มีออฟปิกกระบอกแน่กูบอก ศัตรูอะ
ผมจะพยายามใช้ปืนนี้อย่างสุดความสามารถนะครับทุกคน
สีนี่ เข้ามา เดี๋ยวกูแค่แฟงให้นะดันกันได้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวดันไปให้เดี๋ยวดันไปให้
ปานสัตว์ป่าเขี้ยวที่7แฮกแมป
แบบ
愛喜ってあなたこのとため
แฟงตายสอง
に
กูเข้าเลยมีใครตามปะ
ที่เหลืออยู่ข้างหน้าหมดเลยนะอาม
มัน
ไอสัตว์เอ้ยแฟนโดนตามไปเอง
โทมัสโทมัส
สวัสดีคุณเดกุนะครับสวัสดีครับ ดูแบบไม่ดีเลยในไลฟ์ได้เด้อ
อามอามอาม โยนสไปไม้กู โรเทตได้
ไปเลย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  โอ้โหนิดเดียว144 144 144โดนทีเดียวตายเลยฮะเดี๋ยวนะ140อ๋อหกหกเลยเหรอหก
แล้วไอ้การที่หลอกด่าผมเนี่ยมันทำให้คนมีความ หน่อยสิ ฉันจะกระชากมัน
โอโตนาโนเซ
ไอ้กับไอ้โรคจิต
เกเรเกเรตันเกเรเกเรตันโอโตเร
ให้ฉันเหรอ ทำงานสิ เฮ้ยอย่ามาโทษปัญหาของเราให้รู้หน้าเสียเฮ้ยโอเค
ปานเขี้ยวที่7 แฮกแมป
เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ล้อกันเล่น
ถ้าโดนเนี่ย report เลยอ่ะ
เธอแม่งห่วย
หยอกหยอก
สวัสดีนี่ IMP
เสียออฟฟรี
สุขสันต์วันครบรอบรับเลี้ยงลูกลูนี่ฉันมีของขวัญเล็กน้อยมาให้นะ
มันก็ถือออฟอะ อุ้ยทีม
ยารักษาโรคซิฟิลิส
ปืนเป็นสีแดงชาติแล้วนี่
พ่อ โอ้ยัดฉันไม่เอา
ปืนแตก เอ้ยโอ้โห
ไอ้พ่อขอโทษจริงๆมันคือแมงมุม
ก็ยังได้นะ
ให้ตายสิ
สุดท้าย โอ้ย
ไม่ต้อง save ออฟมึงอ่ะ
ขอโทษนะนี่เธอถ่ายโฆษณาลดน้ำหนักมาให้ฉันหรือเปล่า
ถ้ากูยิงอีกตัวหนึ่งกูจะ
เปล่าเดี๋ยวแล้วนายจะส่งมาให้ฉันเหรอ
ไอ้นี่ละ กูจะกด ulti ได้ละ
เดี๋ยวนะ
มันยืดไป
นายก็รู้
นี่ครั้งแรกเลย
ไอ้พวก
โอเค
นะที่มาถึง 20 kill เนี่ย
เพี้ยนสลัดอะโวคาโดในตู้
เฮ้ยอย่างตึงเลย
เออ
เย็นฉันขอละเพราะตอนนี้เมาค้างสุดๆเลย
20 คิว บวกบวก
ฉันจะดื่มเหล้าก่อนวันที่มี
เอา
เพราะ
งาน
อ่ะสี่คนเรา
วันนี้ไม่ได้เล่นวาโล
แบบนี้เขา
ดันมา
เล่น The
เรียกเมา
ถึงนี่
Final
ค้างแต่เช้าใหญ่โง่พอจะมีใครเห็นข้าวเที่ยงฉันปะ
เกี่ยวอะไรวะ
โอ้ไม่ได้เล่นวาโลมาก่อนไงมันเลยไม่ปวดหัว
อะไรรู้ไหมตอนนี้ฉันเบื่อที่จะเสียงด้วยละ
ถ้าเล่นนานเกินมันปวดหัวนะเว้ยวาโล
ฉันอยากจะระบายอารมณ์สุดๆอย่า
เดี๋ยวแค่แฟงกันเดี๋ยว
ตีไงกูทำอะไรผิดริสไอโรคจิตห่วยแตกนั่นโทรเข้ามาบอกว่ามีเรื่องด่วนอยากจะคุยกับนาย
โอ้โป้ไปงั้นเลยเหรอ
พร้อมกับน้ำเสียงที่ดูโรคจิตนิดหน่อยโอ้พระเจ้าครั้งเดียวเองโว้ย
ระวังบอดนะระวังบอดนะ
ถ้าฉันไม่ยอมไปมีอะไรกับไอ้โรคจิตห่วยแตกนั่นก็คงจะไม่มีใคร
กูโดนอีกแล้ว บอดตาตัว
ไวเปอร์
ขึ้นมาบนโลก
เองไอ้เหี้ย
น่าจะกลับ
ใบนี้ได้
ไวเปอร์น่าจะกลับไป
อะไรนะ
เฮ้ย กำลังเข้า
เอาฟรีไม่เสียตังค์ด้วย เอ้ย โอ้โหแย่ละ
ขอที่อันติหน่อย้
โอ โทษทีผมเอาหัวคุณนะเบลสฉันได้ยินเธอโว้ย
อุ้ย
รอบนี้มีอะไรช่วยเหรอสเตลลัสมันมีผู้ลงสมัครบางคนสร้างปัญหาอยู่ที่โลก
ผมมากผมมาก อยู่ข้างล่าง 35 สวย
แต่ทางฉันบอกว่าเขาพยายามโน้มน้าวคนอื่นให้เชื่อว่าโลกร้อนเป็นเรื่องจริงนั่นเรื่องจริงก็ใช่แต่จะมีคนตายเพิ่มถ้าไม่มี
สุดยอดทุกคนแท็กมือหนึ่งสอง
เย้
การแก้ปัญหา
หนึ่งสอง
เย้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 
และตอนนี้ฉันโคตรจะเหงา
4-5เอาไม่ลงว่ะ
พอลองฟังแบบนี้จะเข้าใจ
เออเอาไปลงอ่ะ
เธอรู้ไหมฉันเป็นยังไงเวลาเหงา
ว่าจบแล้ว
ดูการ์ตูนมันเพลินเลย
หยุดดูการ์ตูนหนึ่งนี่ละเฮ้ยไอกี้เล่นอยู่นี่ ไอกี้แพทสองทีม
อืม
ไอกี้แพทสอง
เนี่ยเด็กสักสองกู quest กูเสร็จหมดเลยอะ
ยังไม่เสร็จสักอันเนี่ย
แก ฉันจะบ้าตายเวลาที่ฉันเหงาฉันก็จะเริ่ม
เก็บเอ็ดเก็บสี่เก็บสามสามครั้งโอ้ยเท่
เหลือเล่นอีกสี่
ตารางกัด
เล่นอีกสี่เกม headshot อีก24ครั้ง
และเมื่อฉันหิวฉันก็อยากจะกิน
แล้วก็ซื้อ item อีก 31 ครั้ง
แท่งสีแดงของนายไงเล่า ฉันก็จะดูด
กูบอก
สมา
มันฉันจะเลียมันฉันจะอมมันฉันจะกระชากมันออกมาจากตัวของนาย
สมาคมคนเกลียดคู่รักไอ้เหี้ยพวกกู
มีใครเขาเล่นเปล่า
แล้วจะกัดให้สุดแรงจนกว่านายจะร้องขอชีวิต
ดูแบบ
ไม่มี
เลย
แต่พี่บอลไม่เล่นแล้วหรอ
ให้เหมือนกับเด็กแรกเกิด
ใช่
พี่บอลจะทิ้งพวกผมไปแล้วหรอ
กูเน็ตมันห่างไอ้กูยิงไม่มันเลย
แดกดิ
พี่บอลหาผู้เล่นจากทางบ้านมา
เธอรู้จักสะพานตรงทางหลวงใช่ไหม ใช่
อย่าเลยไปสุ่มเจอของแปลกบ้างเดี๋ยวจะแย่
ขี้ไปตรงนั้นน่ะ ฟังนะประเด็นคือลูน่าเป็นสมาชิกคนสำคัญของครอบครัวเราและเราจะไม่ทิ้งครอบครัวไว้ข้างหลังเราไม่ใช่ครอบครัวนะหัวหน้าคุณคือหัวหน้าเราเราเป็นลูกจ้าง
เอ้ย มีอีกคนนะสมาชิก คน เขาชื่อว่าอินออง คุณอินออง
คุณทำเหมือนกับว่าเธอเป็นวัยรุ่นช่วงต่อต้านทั้งที่ความจริงเธอเป็นคนไร้บ้านติดยาที่มานั่งรับโทรศัพท์อยู่เนี่ยนั่นมันไม่จริงเลยเพราะถ้าไม่มีคนไร้บ้านฉันก็คงจะไม่มีความสุขเท่าครึ่งหนึ่งของฉันที่มีในตอนนี้เลยแหละนะ
ได้หมดแล้ว
แล้วพูดถึงเรื่องของครอบครัว คุณช่วยเลิกมาเจอผมกับมิลลี่นอกเวลาทีไม่เอา
ครอบครัว
ทำไมมันขึ้นว่ามีพฤติกรรมน่าสงสัยเกี่ยวกับบัญชีกูวะ
หน้าที่รักมันไม่ใช่ปัญหาอะไรนี่ เป็นปัญหาเหรอตรงไหนที่รักช่วยส่งเนยมาให้หน่อยสิได้ค่ะที่รัก
หลายอย่างแล้วนะ กูไปทำอะไรมาวะ
อ๋อเมื่อวานไอ้นี่เปล่าเมื่อวานสลับไอเดียกู
เตือนเอาไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเนยมันจะเน่านะ
ไม่ไม่
ตลกดีนี่ที่รักเป็นคำที่ดี
ไอในไอจีหรือว่าใน Facebook เนี่ย
นี่เชี่ยอะไรเนี่ยทำไมมาอยู่ในตู้เย็น
หรือว่าในเมลกูเนี่ยมันเขียนว่ามีพฤติกรรมน่าสงสัยอะ
ไปเปลี่ยนรหัสเมล ทำเลยนะเพราะว่าจะ
คำตอบสุดท้าย
นายกำลังฝันอะไรอยู่
เผื่อ ทำกันไว้ก่อน
ฉันฝันว่าพ่อแม่กำลังโดนฆ่าหมกป่า แต่ตอนนี้ฉันอยากกลับไปฝันแบบเดิม
Of all the imps in hell, it's for her that I fell. Oh, Millie.
นี่แกหน้าด้านพอที่จะเก็บภาพแบบนี้ตอนนี้เลยเหรอ หยุดทำแบบนั้นสักที ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยแอบไปมีน้อยไม่อยากให้เจอหรือไง ไม่เป็นโรคนกเขาไม่ขันเหรอท่านทั้งหัวหน้าและคำพูดของคุณมันเป็นการกระทำของคนไม่รู้จักโตใจเย็นม็อกที่เดี๋ยวก็โรคเครียดกำเริบกันพอดีฉันพยายามอยู่ ไม่เป็นไรนะ นี่ฉันไม่สนใจเรื่องคู่รักน่าเบื่อที่พวกนายทำนอกเวลาหรอกนะอย่าโทษฉัน
อ๋อ เอาหัวห้องไปนิดเดี๋ยวมาละไปหลังบ้านก่อน
ผมโทษคุณอยู่แล้วแน่นอนเลยหลายเรื่องด้วยตรงๆม็อกนั่นหัวหน้านะไม่เป็นไรมิลสามีของเธอก็แค่พูดยังไงดีมันอารมณ์ร้อนไปนิดนึงปัญญาอ่อน
เดี๋ยวมานะครับไปหยิบขนมแป๊บ
แล้วไอ้การที่หลอกด่าผมเนี่ยมันทำให้คนมีความสุขกับการใช้ชีวิตโสดขึ้นบ้างหรือเปล่าล่ะฮะ มันก็เยอะประมาณนึงเลยและสาเหตุเดียวที่นายหาเมียได้เพราะนายมันหลอกง่ายขอพานเลยไม่ใช่สักหน่อยอีกะหรี่อย่าพูดกับแผนกต้อนรับของฉันแบบนั้นเธออ่อนไหวง่ายนั่นแหละฉันพวกนายนี่มันโคตรจะห่วยแตก เงียบไปเลยเด็กเปรตโชคดีที่แกยังไม่ตาย บริษัทที่วุ่นวายชิบหายเลยเอาล่ะทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่องช่วยของฉันต่อกันไม่มีใครสักคนพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นจะพยายามจะแทรกเข้ามาไงแล้วดูสิมันดูดีแค่ไหนเนี่ยดูรู้ไหมมันเหนื่อยโคตรเลยที่ต้องแก้แรงนอนเป็นผักแบบเนี้ยเพื่อที่พวกมึงจะได้ไม่ฆ่ากูทิ้งแต่ตอนนี้อยากตายอยากตายชิบหาย มึงมันอีตัวตลกโลภปัญญาอ่อนและกูเป็นเด็ก เด็กควรที่จะชอบตัวตลกไม่ใช่ไอตัวหน้าเหี้ยนี่ เฮ้ยนั่นโคตรไม่สุภาพเลยนะฉันจะต้องคุยกับไอ้ขยะแบบแกแล้วก็ฉันขอตัวไปคุยกับรากมะม่วงใต้ดินดีกว่านั่นสามีของฉันนะไอเด็กไร้สมอง <laughs> นั่นผัวเธอเหรอจริงดิกูรู้ว่ามึงมันร่านแต่ก็ไม่นึกว่าจะอยากได้หำขนาดนั้นไง
มาแล้วมาแล้ว
แล้วมึงอะไรมีอะไรข้องใจเหรอไม่อะผมไม่คุยกับหมาผมชอบแมวมากกว่า
เดี๋ยวไม่ใส่หูฟังนะ
เอ้ยโป้ยไม่มาดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แกรู้ไหมนิสัยของแกแย่ยิ่งกว่าขี้จริงจริงที่สุดเลย
โป้ไปหยิบขนม
อันนี้เห็นด้วยโคตรๆเลยอ่ะแม่ย้อยพวกนายเพิ่งได้ข้อความจากลูกค้า
มาละ ตอนนี้กูปล่อยจอยได้ละ
ดูเหมือนว่าเราจะฆ่าถูกตัวแล้วใครมันใช่เลยใช่พวกเขาอยากให้เราฆ่าลูกตัวเองเหรอเขาเขียนมาแบบนั้นนี่
สรุปใจคู่รักอีกจบ
พี่บัตรขึ้นไรแล้วไงชิวๆแล้ว
พระเจ้าทรงโปรดจากนั้นก็โชคดีที่ฉันมีปืน
อ่านต้องแบกพี่นะพี่เปิดไลฟ์แล้ว
ด้วยบริษัทที่เรามี
โอ้
เราสามารถ
โอ้ยเมื่อกี้อาร์มโคตรโคตรยิงโคตรโหด
ตอนเมื่อกี้ก็โชคดีล้วน
เมื่อกี้ชนะหรือแพ้พี่ไม่ได้ดู
ชนะชนะ
ๆชนะ
เฮ้ยเอาเรื่อง โอโรเมนาสเตยาโรกุโกโรเมนาสเต เตเตเตดึมดึมดึมโบโกริโรเมนาสเต
เนาะ
ลองมั่วเลย
เอ้ยวาโลเปิดไม่ติด
เอ้า
อืม
สรุปไปโบทเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
เล่นเล่นแล้ว
เอ้า
ทำไมวาโลเปิดไม่ติดอ่ะ
น้ำมันเซ่
ไม่น่าปิดไปเลย
ไม่ใช่แค่นั่งดูการ์ตูนนะเป็นการนั่งแบบนั่งดูการ์ตูนที่ตัวเองพากย์ด้วยโคตรเอาเรื่อง เย้ยโดน strike ปวดหัวเลย stream โดน strike ครับ
เอา
อ่ะ
ขอโทษแล้วกันที่เปิดเพลงฟังอ่ะมันเหงาอ่ะ โดน strike เลย